บนเต้นบนเลยวะยาราเกลียล่ะวัาแต่น้มเ่งเพราะว่าเคิื่อาจจะก็วันุสัญญาครับไต้เครื่องไฟนกิ๊กนดีสมพันห้าโอ้เ่องบเครื่องต่อายเราแล้วเข้าเขาก็สมปีเขาก็ไปขายเราวันนี้เราไม่เรอจะขาคลิปทำไมอ๋อลายมือสวยๆไม่อินเตรน็ตนะครับ ว่าอะไรอะนี <laughs> ่เรเทียมื่นห้บอกมึงมืไปแ้ยสามบาทก็พอเอาอย่างแค่เดียวห้าหมื่นห้าพับาทห้าหมืนห้าบาทนี่สามบาทนี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจาเนอ่ยครูจะเล่นสอนเป็นเดือนครับ ยืมาสาม่โคือครับปี่ที่จะแต่งภาพทางเทรน็หน้าคอมพวเตนคมาครับผมขอเชิญเลยมึงนั่งาตงตรงเฮงตรงอย่าเดมเต็มหลังม Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn มึงมันซะเลยอย่าอย่า,าดยงขึ้นให้ผู้หญิงก็แอบอคินขอบคุณครับ <c oughs> ขอบคุณครับโอ้เต้ว่ารูปแบบสวย นย่งน้โปนะโอ๊ยโอ้ยะหรทำมลาดทีพลาดีรู้ามาไม่ได้ มะเงนไม่ต้งสงนไ่อเมัเป im> ็นมะเร็งผ uh ิวหนังองไม่สงสัยเลยเกิดจากอะไรนะ้ไม่ชอคู่เลยงดัางลงดเลยอดอลยยอดอะไรองเือวีนี่ผมเต็มสงสันบาดเลยหลอกเบิดอามไายอยูนะ

ไม่เกรดกวนสู้นลยบคุณทุกท่านปล่อยดู